สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกแล้วเด้อบ้านพ่อใหญ่กานต์ โอ้ ตกตั้งแต่ตี 5 พี่น้อง ตี 5 นี่ฟ้าฮ้องตึมตึมตึม โอ้ย พ่อใหญ่กานต์ว่า โอ้ เอาอีหลีบ่น้อ ตื่นมาตี 5 พ่อใหญ่กานต์ตื่นมาตี 5 บ่นี่ เอ้า ฟ้าฮ้องตึมตึม ฟ้าแลบแป๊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 บอยู่ พ่อใหญ่กานต์ก็ฟ้าวไปเอางัวบัดนี้ ไปเอางัว งัวอยู่หน้าห้วย งัวลงมาบ้านแล้ว ไปเอางัว โอ้ย ยังบ่ทันฮอดคอกอยู่ ฝนตกลงมา หำพ่อใหญ่กานต์เปียกเบิด แต่ว่าฝนตกโดนอยู่เด้ ประมาณเกือบชั่วโมงอยู่ ฝนรอบนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าได้น้ำได้ท่า โอ้ มันไฮ่นาก็จะเขียวปึ๊ดละบัดนี้ ซุ่มแห้งๆ งอๆ แล้วซุ่มหญ้าซุ่มในซุ่มข้าวเหี่ย อยู่กลางไฮ่นาก็จะ โอ้ งอกเงยขึ้นมาแล้วบัดนี้ รู้ตนงัวเนาะ เพราะว่าขนาดเฟียงแห้ง กินแต่เฟียงแห้งบัดนี้ มุ่นจนหมดล่ะ แต่ว่ารอบนี้นี่โอเคอยู่ ฝนตกรอบนี้ มันตกโดน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าบ่มีลม ฝนบ่มีลม บ่มีลม แล้วอยู่ๆ ก็ตกลงมาเลยเนาะครับเนาะ แต่ฟ้าฮ้องตึมๆ เฮ็ดให้อากาศเย็นสดชื่น โอ้ เป็นตาอันนี้อยู่ เป็นตายินดีอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าถือว่าถ้ามันตกแบบนี้พี่น้อง ตกหลายๆ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นฝนแรกเด้ ฝนแรกของปีเลย ซุเทื่อมันตกปะล็อกปอกแป๊กปะล็อกปอกแป๊กเนาะครับเนาะ นับเม็ดได้อยู่ ส่ำให้ถนนซุ่มนี่ แต่ว่าหญ้ามันบ่เกิดบ่ หญ้ามันบ่เกิด เพราะว่าหลังจากฝนตกแล้ว ฝนมันแบบ 5 นาที 10 นาทีจังซี้ หลังจากนั้นมาแดดออกแบบแฮงแบบฮ้อนเลย มันก็ระเหยเบิดเนาะ หญ้าบ่ทันได้เกิดบัดนี้ แต่ว่ารอบนี้นี่ถือว่าน้ำหุ้มไฮ่นาอยู่เด้ อะจุอะเจาะอะแจะอะเจาะอะแจะอยู่ เพราะว่ามันโดน และอีกอย่างมันตกเสมอดี ถ้าน่าจะทั่วอำนาจเจริญอยู่ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะ หม่องไหนบ่ทันได้รับน้ำก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ ฝนรอบนี้นะครับเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังตกอยู่เด้นี่ ตอนนี้ 6 โมง 6 โมงปลาย 7 โมงนี่ 7 โมงกำลังจะเข้า 7 โมงนี่ หลังคาสันไทยก็ยังดังปกปักปกปักปกปักอยู่ โอ้ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์พุ้นละเป็นห่วงโกดังฟางพุ้นละเนาะ เป็นห่วงโกดังฟางพ่อใหญ่กานต์ที่อยู่หน้าปากทางพุ้นละ โอ้ย มันอันนี้เบิดพี่น้องเอ้ย มุ่นหมดเนาะ ลมโพดลมโพ ฝนก็บ่มี แดดออกเพเล ฮ้อนก็ฮ้อน มันคือมีลมพายุงวงช้าง พายุลมหัวกุดเนี่ยนะ ออกเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ จะเสียงดังจักหน่อยเด้อ ฝนตกอีกละ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ เบิ่งติล่ะเนี่ย ออกเบิดอ่ะ ไอ้โตข้างหน้ามันนี่ ไม้ปิวกระเด็นกระเจิงกระจายเบิดเด้ สันไทนี่หมุ่นเบิดเลย ทั้งเบิดนี่แปดเก้าแผ่น แต่ว่าหลังใหญ่นี่ ตะปูมันถอนออกเบิดแล้วเด้ ถ้ามันอยู่โดนอีกจักหน่อยนี่ออกเป็นแผ่นเลยแล้วเนี่ย โอ้ บ่ปลอดภัยเลยเนาะครับเนาะ เฟียงพ่อใหญ่กานต์ก็จะเปียกเบิดแล้วบัดนี้มื้อนี้อะ ฝนแฮ่งตกลงมาอยู่ หาเงินซื้อสันไทมามุงหลังคาอีกบัดนี้ หาไม้อีกบัดนี้ หาซื้อไม้ หาซื้ออันนี้อีกบัดนี้ โอ้ย นี่ เบิ่งติล่ะ มันเอาไปได้จั่งใด เอาตกไฮ่นาพุ้นน่ะ พ่อใหญ่กานต์งืดหลาย มันหลกหลักฮั้วพ่อใหญ่กานต์ออกนี่ล่ะเนี่ย ขาดเลยหลักฮั้วน่ะ หลักฮั้วมันมีไม้ลวดหนามพร้อมเด้ ลวดหนามพ่อใหญ่กานต์ก็ตีไว้อยู่ แต่ว่ามันดึงขึ้นทางเทิงฟ้า มันขาดเบิด ลวดหนามก็ขาดเนี่ย ความรุนแรงของพายุเนาะครับนะ ความรุนแรงของลมหัวกุดเนี่ย <coughs> เบิ่งติล่ะ แตกหักเบิดอะ ไม้ฝาเฌอร่า ไม้ฝาเฌอร่าน่าจะปลิวขึ้นสูงแล้วตกลงมา แต่ว่าเบิ่งติล่ะ มันเอาออกได้ เบิ่งติล่ะเนี่ย เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งใกล้ๆ นะ เอ้ย นี่ลวดหนามนะ ไม้หน้าสี่ ถ้าลมส่ำหนึ่งนี่มันเอาขึ้นบ่ได้เด้เนี่ย มันเอามาฮอดพี้บ่ได้เด้ มันหมุนเลยเด้ มันหมุนขึ้น เพิ่นอยู่ฟาร์มหมูเพิ่นประมาณครึ่งกิโลเนี่ย เพิ่นเหลียวมาเบิ่งบ่ได้ โอ้ มันอุ้งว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 ่าซั่น วึ้งวึ้งวึ้งว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ ดังส่ำรถพ่วงนี่ว่าซั่น เพิ่นว่าเหลียวเบิ่ง เอ้า หลังคาหมุนตะลุนตะลุนอยู่เทิงๆ พุ้นสันไท โอ้ เป็นงวงช้างลงมาเลยว่าซั่น เบิ่งไม้หน้าสี่เด้บ่ได้ มันเอามาพี้เด้อ ปิวตกอยู่พี้เด้อ เบิ่งจั่งล่ะนะ แต่ว่าไม้หน้าสี่นี่ก็หักเบิดเด้ หักครึ่งเบิดเลย เนี่ย พวกสันไทเนี่ยบ่ต้องเว้าละ ไกล ปิวไปไกลเลย เบิ่งติล่ะเนี่ย พ่อใหญ่กานต์แฮ่งบ่มีเงินอยู่ โอ้ย ไผรู้ตนก็ซ่อยเหลือแหน่เด้อ ตอนนี้ก็ให้ทาง อบต. ทางผู้นำชุมชนเพิ่นเฮ็ดเรื่องขอความช่วยเหลืออยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวาตภัยเนาะ เป็นวาตภัย เป็นภัยทางธรรมชาติ พายุงวงช้าง แต่ว่าจักเพิ่นจะซ่อยเหลือได้จั่งใดล่ะ <coughs> บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้ล่ะเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าจะได้จั่งใดล่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นขอความอนุเคราะห์ ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ เอา เอฟซี ไผมีความเมตตาก็ซ่อยเหลือพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ นี่ หาเงินซื้อสันไทพี่น้องเอ้ย หาเงินซื้อสันไท หาเงินจ้างช่างมาเฮ็ดหลังคา โย่เบิดหลังคาก็ได้ เบิ่งติล่ะ เบี้ยวเบิดเลยหลังคาพุ้นใด หมุ่นเบิด หมุ่นอุ้ยปุ้ยอีหลี โอ้ย งืดหลายอะ พ่อใหญ่กานต์งืดหลายล่ะ เอฟซีบางท่านเพิ่นก็ว่าเคยโดนอยู่เด้แบบนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าเคยโดนอยู่แบบนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเตือนภัยสำหรับภัยทางธรรมชาติเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอามาลงอีกรอบหนึ่งเพื่อว่าเตือนภัยให้ระมัดระวัง เอฟซี แล้วก็เกษตรกรชาวนาไทเฮาเนี่ยเฝ้าระวังไว้เด้อ เฝ้าระวังไว้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันอันตรายแท้ๆ เด้ แต่ว่าเฟียงข้างหน้านี่ มื้อนี้ก็เปียกเบิดแล้วล่ะ เฟียงพ่อใหญ่กานต์น่ะ เพราะว่าบ่ทันได้มุง บ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ มันเกิดขึ้นตอนค่ำๆ นี่ ตอนบ่าย 3 โมง 20 นาทีมันเกิดขึ้น พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ทันได้ขนเฟียงเข้าไปไว้ด้านในพุ้นล่ะ เปียกเบิดแหละข้างหน้านี่ มื้อนี้ฝนแฮงตกแฮงเนาะครับเนาะ ฝนแฮงตกแฮง เอ้ย เสียหายเบิดพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งราคาข้าวกันพี่น้อง จากกรมการข้าวเนาะครับเนาะ จากกรมการข้าว ราคาข้าวสินค้าทางการเกษตร โอ้ ขออภัยหลายๆ ครับ พ่อใหญ่กานต์ต้องย้ายหม่องมาอัดในห้องพี้แล้ว เพราะว่ามันเสียงฝนตกแฮงหลายพี่น้อง หลังคาสันไทเนาะครับเนาะ ดังพำพำพำ บ่ได้ยินเสียงละ ประจำวันที่ 25 มีนา 2567 พี่น้อง ราคาสินค้าทางการเกษตร ขอบคุณจากข้อมูลจากกรมการข้าวเนาะครับเนาะ กรมการค้าภายใน มาเบิ่งข้าวเปลือกความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลิ อันนี้เบิ่งราคากลางๆ ทั่วประเทศซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้เนาะ ราคาข้าว ข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 นี่ รับซื้ออยู่ที่ 14,200 ถึง 15,500 บาทต่อตัน อันนี้ราคาทั่วประเทศเนาะครับเนาะ ราคากลางๆ เนาะครับเนาะ แต่ละชนิด ข้าวแต่ละชนิด ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ รับซื้ออยู่ที่ 14,000 ถึง 15,200 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกเจ้า รับซื้ออยู่ที่ 11,200 ถึง 12,000 บาทต่อตัน อันนี้น่าจะไปรวมไปถึงข้าวเปลือกเจ้านาปีนาปังเนาะครับนะ ราคาพอๆ กันเลย ราคาส่ำกันเนี่ยนะ แต่ว่าเป็นข้าวแห้งเด้อเนี่ย ข้าวเปลือกปทุมธานี อันนี้ราคาสูงอยู่ ข้าวเปลือกปทุมธานีถือว่าเป็นราคาเลยเนาะครับเนาะ ถ้าไผปลูกเนี่ย รับซื้ออยู่ที่ 14,100 ถึง 15,500 บาทต่อตัน ส่วนข้าวเหนียวเมล็ดยาว รับซื้ออยู่ที่ 12,800 บาท ถึง 13,800 บาทต่อตัน แต่ว่าปีนี้ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนี่ ถือว่าราคาบ่ค่อยขึ้นสูงเท่าใดแบบปีกายนะ ปีกายมันขึ้น 14,000 15,000 พุ้นเด้ ส่วนมากจะ 14,000 กว่า 15,000 14,000 กว่าเนี่ย 14,800 14,500 เนี่ย ปีกาย แต่ว่าปีนี้ประเทศจีนเพิ่นบ่สั่งไปเฮ็ดขนมอีกบ่น้อว่า พ่อใหญ่กานต์มีเปรียบเทียบอีกในส่วนของตลาดรับซื้อข้าวอีกในส่วนของภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ นี่ก็ขอบคุณข้อมูลในส่วนของฐานเศรษฐกิจทางการเกษตรเนาะครับเนาะ ที่มา ในส่วนภาคอีสานมีอยู่สองสามจังหวัดพี่น้อง เอาไว้เปรียบเทียบให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสวยๆ พ่อใหญ่กานต์จะรายงานจากกรมการข้าว กรมการค้าภายในอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ข้าวนาปัง โรงสีกิจทวียโสธร อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร รับซื้ออยู่ที่ 14,600 บาทต่อตัน ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ อันนี้ข้าวหอมมะลิ 105 เด้อ โรงสีสหพัฒนา อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ รับซื้ออยู่ที่ 15,200 บาทต่อตัน ก็ถือว่าขึ้น 15,000 อยู่เนาะ แต่ว่ายโสธรยังบ่ทันได้ขึ้น 15,000 อยู่ ในส่วนของโรงสีเต็กเฮง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นี่ยังบ่ทันได้ส่งเข้ามาเนาะครับเนาะ โรงสีสหการเกษตรสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด รับซื้อข้าวอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตัน ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะ 15,000 อยู่ แต่ว่าโรงสีอำนาจเจริญมื้อนี้บ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ส่งเข้ามาเนาะครับเนาะ อันนี้ข้อมูลมาจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพี่น้อง อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 25 มีนา 2567 มื้อนี้วันที่ 26 มีนาแล้ว 26 มีนา 2567 เตือนบันทึกไว้เนาะครับเนาะ เมื่อวานลมหัวกุด เอาเถียงออก มื้อนี้ฝนตก โอ้ ฝนตกแฮงเติบ ฝนตกโดนพร้อมเนาะครับเนาะ ฝนตกโดนพร้อม ก็ถือว่าได้รับน้ำได้รับท่าความชุ่มฉ่ำเต็มเปี่ยมแล้วบัดนี้ อีกจะหน่อยก็ถึงเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวพี่น้องเอ้ย เดือนมีนาแล้วเนาะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเดือนเมษา เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เกษตรกรชาวนาไทยเทข้าวขาย ตอนนี้บ่น่าจะเหลือถึง 10% แล้วล่ะเนาะ นอกจากว่าข้าวนาปังมันออก แต่ว่าข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15% นี่ ข้าวหอมมะลิ 105 นี่ ไผมียังบ่ทันได้ขายก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ แต่ว่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ยังมีอีหลีเด้ ที่เพิ่นบ่ทันได้ขายมีอยู่ประมาณสักห้าหกเจ้าเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นเก็บไว้อยู่ห้าหกเจ้า เพิ่นว่ารอข้าวราคาแพงๆ อีกจักหน่อยหนึ่ง ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินเท่าใดนั่นแหละพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่าอย่างเฮาๆ นี่ อย่างพ่อใหญ่กานต์นี่ โอ้ย ขอให้ข้าวเป็นราคา พ่อใหญ่กานต์ก็เทขายล่ะ บ่มีล่ะเงินน่ะ <laughs> หายไปพร้อมกับข้าวเบิดล่ะ ใช้หนี้ใช้สิน ใช้ดอก ธ.ก.ส. แน่ ต้นเนี่ยบ่ต้องเว้าได้เด้ เกษตรกรชาวนาไทเฮาเนาะ ใช้แต่ต้นหั่นละ ใช้แต่ดอกหั่นละ แฮ่งบ่ได้เข้าพักต้น พักหนี้กับเขาเนาะครับเนาะ บ่ได้เข้าร่วมโครงการพักหนี้พักต้นกับเขา พักดอกน่ะ ทั้งต้นทั้งดอกน่ะ บ่ได้เข้าร่วมกับเขา เพราะว่าหนี้มันเกิน 300,000 ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นจะขยายให้มันมีอยู่ 500,000 ขยายวงเงินเนาะครับเนาะ เกษตรกรที่เป็นหนี้บ่ต่ำกว่า 500,000 เนี่ย บ่เกิน 500,000 เนี่ยจะได้เข้าร่วมโครงการ ไปๆ มาๆ รัฐบาลบ่ขานรับบัดนี้ แต่ว่า ธ.ก.ส. ชงเรื่องไปอยู่ <laughs> แต่ว่ารัฐบาลบ่มีเงินบัดนี้ เพราะว่าถ้าหากว่าขานรับปุ๊บนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องการเงิน ในส่วนของแบกรับภาระดอกเบี้ยเนาะครับเนาะ ให้กับธนาคารนั่นล่ะ ก็เลยบ่มีโครงการต่อบัดนี้ ก็บ่ได้ขยายวงเงินเนาะครับเนาะ ก็มีแค่บ่เกิน 300,000 หั่นล่ะ ไผเข้าร่วมก็แสดงความยินดีนำเนาะครับเนาะ ได้พักหนี้พักต้น 3 ปี แต่ว่าสำหรับแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์มีบ่กี่คนดอก สองสามคน เพราะนอกนั้นเกิน 300,000 เบิด ขายข้าวแล้วบัดนี้ ขายข้าวไปใช้ดอกเขา <laughs> เกือบสู่ผู้สู่คนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผดอก คลิปนี้ก็นำเนื้อหาสาระในส่วนของอัปเดตฝน ฟ้าฝน แล้วก็ระวังเตือนภัยในส่วนของเรื่องลมหัวกุดเนาะครับเนาะ แล้วก็อัปเดตในส่วนของเรื่องราคาข้าวจากตลาดราคากลาง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ